หวัดดีจ้าพี่น้องเจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดจ้า ทางบอสเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดพี่น้อง มีการแบ่งปัน รู้จักแบ่งปัน คนรอบข้างพี่น้อง ล่าสุดก็ได้เอาขนมไปฝากพี่รปภอยู่หน้าหมู่บ้านพี่น้อง ขนมที่ได้จากเอ่อทางอัน FC ทางที่ตลาดพี่ยาคนลุ่มนั่นล่ะเพิ่นก็เอามาฝากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะหลายคักหลายแน่ทางพ่อค้าแม่ขายทางพ่อค้าอยู่ตลาดนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ฝากมาโอ้ย กินบ่หวาดบ่ไหวเนาะจงไว้มันก็สิเสียสิสิได้ถิ่มซื่อๆเพิ่นก็ต้องเอามาบริจาคเอามาแบ่งปัน ให้คนอื่นได้กินได้แซ่บนำกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมุมน่ารักของทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพี่น้อง นี่ล่ะคนหล่อจิตใจดีก็สิเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นไปอีก พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเจ๊ดวงก็เลยได้เอามุมน่ารักน่ารักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฝากพี่น้องมื้อนี้พี่น้องอดที่สิเอามาฝากพี่น้องบ่ได้แหมแบบว่าเห็นแล้วแบบ อยากเอามาเว้าสู่ฟัง อยากเอามาบอกพี่น้องเนาะในในความในมุมน่ารักของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทาง FC ก็ใจฟูตามๆกันพี่น้อง จิตใจดีน่ารักตลอดเลยจ้า หล่อแล้วก็ยังใจดีขอให้เจริญเจริญเด้อจ้าว่าซั่นว่า บางท่านเพิ่นก็ว่า รู้จักแบ่งปัน คุณบิ๊กเป็นคนดี ขอให้บุญรักษา เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัย จ้าว่าซั่นพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องการให้บ่ว่าสิเป็นในรูปแบบใด ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันจ้า อันนี้ก็เอาความน่ารักอีกมุมมุมอีกมุมหนึ่งของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฝากพี่น้องเนาะแต่ก็มีเม่นในส่วนของที่ทางบอสบิ๊กเอิ้นทางอันพี่รปภว่ายามล่ะพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่ารปภค่ะ Security แน่สูเพิ่นว่าดอกพี่น้อง มีหลายคอมเมนต์ล่ะพี่น้องบอกว่ารปภค่ะไม่ใช่พี่ยาม อันนี้ก็เป็นทาง FC เพิ่นมาเม่นเนาะอ่าพี่น้องมื้อนี้เจ๊ดวงก็มีในส่วนของข่าวมาเว้ามาเล่าสู่ฟังแค่นี้ก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าเฮาก็พ้อกันใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เจ๊ดวงไว้แหน่เด้อจ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีจ้า